พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันที่ 28 ของเดือนตุลาคมเนี้ย พระศาสนาจักรให้เราฉลองนักบุญอัครสาวกสององค์ คือนักบุญซีโมนและนักบุญยูดาห์ เราไม่ค่อยจะได้ยินชื่อของท่าน เท่าไหร่ ขณะนั้นก็ตามแล้วก็มั่นใจว่า อัครสาวกทุกองค์ ได้มีโอกาสได้รับการ อบรมโดยพระเยซูเจ้า อยู่กับพระองค์ เห็นตัวอย่างของพระองค์ ฟังพระองค์พูด เห็นพระองค์ทำอัศจรรย์ แล้วเมื่อพระองค์เลือกบุคคลเหล่านี้แล้วเนี่ย เขาก็เป็นสาวกของพระองค์ ในการ แพร่ธรรมในการประกาศพระวรสาร หลังจากที่พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ย เราก็เห็น พระศาสนาจักรของเราก็ถูกเบียดเบียนอย่างรุนแรง โดยพระเจ้าเนโรอย่างที่ได้พูดมาแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ย แล้วก็แทนที่คริสตชนจะลดน้อยลงกลับเพิ่มขึ้น ก็เพราะว่า เลือดของบรรดามาลตีนั้น ก็เป็น เมล็ดพืชที่มีคุณค่าสำหรับพระศาสนาจักร เราจึงเห็นท่านทั้งสองเนี่ย ได้ สละชีวิตของตนเอง เวลาที่ประกาศพระวรสาร ของพระเยซูเจ้า ทำให้คนได้เข้าใจว่า ท่านได้เลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้า ในการดำรงชีวิต และในการประกาศพระวรสาร อีกทั้งยอมสละชีวิตของตนเอง พี่น้องครับพระศาสนาจักรคาทอลิกใน300ปีแรกนั้นน่ะ มีการเจริญเติบโตเร็วมากเลย นอกจากจะเกี่ยวกับการที่เดินไปอัครสาวกหรือบรรดาคริสตชนเดินไปกับกองทัพ ที่ ชาวโรมันเนี่ยไปล่าเมืองขึ้น พวกเขาก็จะถือโอกาสไปประกาศพระวรสาร อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญนั้นพระศาสนาจักรจารึกไว้เลยว่าที่พระศาสนาจักรเจริญเติบโตมาภายใน300ปีแรกนั้นก็เพราะว่า มีการเบียดเบียนอย่างรุนแรงทั่วไปหมด ประกาศพระวรสารแล้วก็จะมีการเบียดเบียนเพราะเขาก็ถือว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นส่วนเกิน ส่วนพระของเขานั้นจะต้องเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ ในที่สุดก็คริสตชนก็ยอมตาย และดังนี้เองเราจึงขอบคุณพระเจ้าที่คริสตชนจำนวนมากได้สละชีวิตของตนเองเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนอื่น แต่ในวันนี้ที่เราฉลองท่านนักบุญทั้งสองที่เราไม่ค่อยรู้จักชื่อของท่านคือซีโมนและยูดาห์เนี่ย ท่านทั้งสองเป็นพยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้าจนถึงที่สุด ด้วยเหตุนี้เองพระศาสนาจักรจึงภูมิใจที่บอกว่าพระสาวก ได้ทำหน้าที่ดีที่สุด เป็นผู้ที่ ให้จุดเริ่มต้นของการประกาศพระวรสารทั่วไป พี่น้อง เรามาดูว่า เราแต่ละคนที่ถูกสร้างมาเนี่ย แม้เราจะไม่ได้อยู่ในสมัยพระเยซูเจ้า แม้เราจะไม่ได้ถูกเรียกให้มาเป็นพระสงฆ์และนักบวชแต่คริสตชนทุกคนนั้น มีคุณค่ามากเลยพี่น้อง พระคัมภีร์ก็ยังบอกอีกว่า พระเป็นเจ้าสักชื่อของเราไว้ในฝ่ามือของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีคุณค่ามากเลย ในวันนี้ บทอ่านจากบทอ่านบทแรกก็ทำให้เราเห็นว่า เรามีคุณค่าขนาดไหน พี่น้องท่านไม่เป็นคนต่างด้าว หรือเป็นผู้อาศัยอีกต่อไป แต่เป็นเพื่อนร่วมชาติกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็คือนักบุญร่วมชาติกับบรรดานักบุญเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า ถูกสร้างขึ้นโดยมีพระเยซูเจ้าเป็นฐาน นะครับเราจึงบอกว่า คนในพระศาสนาจักรทุกคนมีคุณค่ามากเลย ทุกคนมีส่วนในการ สร้างพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้พวกเรามีความสุข ที่เป็นประชากรสวรรค์ตั้งแต่ในโลกนี้ และกำลังเดินผ่านโลกนี้ด้วยดี ขอให้พี่น้องจับมือของพระเป็นเจ้าไว้ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ทำมาหากิน เผื่อว่าเราจะได้ไม่ได้หลงทิศหลงทาง และเราจะไม่ได้พลาดเป้าหมายก็คือความรอดขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ